วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้นั่งรถโมบายไปกับครู ที่ศูนย์เรียนรู้ทันเพื่อความเท่าเทียม สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานี เด็กๆที่คุ้นเคยกับครูที่มาพร้อมกับรถโมบายคันนี้ ต่างวิ่งเข้ามารุมล้อมและพูดคุยกับครูของพวกเขาด้วยความสนิทสนมนั้นทำให้ผมคิดว่าครูของพวกเด็กๆคนนี้มีอะไรมากกว่าการเป็นผู้ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวแน่นอนครับ เห็นเด็กๆนั่งเรียนกันอย่างสนุกสนานอย่างนี้นะครับ เห็นแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขดีนะครับ และผู้ที่สร้างสิ่งเหล่านี้ให้กับเด็กๆนะครับ ก็นั่งอยู่ข้างๆผมแล้ว คุณครูพีระวิชญ์ คำภิระหรือครูปืนครับ ครูปืนครับ รถโมบายที่เรานั่งมาเมื่อสักครู่นี่นะครับ เริ่มต้นใช้มาได้ยังไงครับ
ตอนแรกเนาะย้อนไปถึงตอนแรกเมื่อก่อนมันจะเป็นรถที่เข็นเอา
ครับ
เราได้รถมาจากศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่เจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
เขาแจกสิบห้าคัน
อืม
เขาจะแจกให้หน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเด็กครับเราก็ได้มาคันหนึ่งของกศน
อืม
เสร็จแล้วตอนเราไปทำกิจกรรมเราจะต้องเข็นเอาพี่แล้วมันเหนื่อยทั้งเหนื่อยทั้งหนัก
ฮะ ครับ
ครับบางครั้งเนี่ยเข็นไปเนี่ยล้อหลุดก็มีพี่ปีต่อมาผมก็เลยคุยกับผู้บริหารผอ.ว่าเราน่าจะเปลี่ยนรถเพราะว่ามันเหนื่อยก็เอาเอาของจากรถนี่แหละที่มันที่มีทีวี วี ซี ดี มีของเล่นอะไรต่างๆเนี่ยให้ย้ายมาใส่รถสามล้อมันก็เลยกลายมาเป็นรถ
ครับ อืม
เอ็ม เค Mobile Knowledge
โอ้โฮ Mobile Knowledge <chuckles> ครับ
เอ็ม เคย่อมาครับผมรถความรู้เคลื่อนที่
ฮะ
หรือห้องสมุดติดล้ออ่าครับ
โอ้โฮแล้วเขาได้ประโยชน์อะไรจากรถคันนี้บ้างอะครับ
หนึ่งแหละเรามาทำกิจกรรมตรงนี้เสร็จปุ๊บก็เหมือนที่มาวันนี้เนาะแล้วเราจะมีทีมครูมาด้วยก็เอาการบ้านมาเด็กคนไหนมีการบ้านเราก็มาสอนการบ้านแล้วใครที่อยากอ่านหนังสือเราก็สอนอ่านหนังสือ
ครับ อืม
มีเกมมีซีดีมีระบายสีมีตุ๊กตาต่างๆอ่ะเนาะมีมีครบในรถนี้แล้วรถคันนี้เนี่ยให้ผู้ปกครองในชุมชนนี่สามารถมาหยิบอ่านหนังสือได้ด้วยไม่ใช่เฉพาะเด็ก
อืม อืม
ครูปืนก็มาสอนเด็กอย่างนี้แหละมาตลอด มีอะไรบ้างเอามาแจกนี่แหละ เด็กๆก็ติดแล้วก็เด็กๆก็ได้เรียนหนังสือด้วยแต่ก่อนเด็กๆบางคนก็ไม่ได้เรียนหนังสือไม่มีอะไร บ่อยว่าครูปืนยื่นมือเข้ามาก็เด็กก็มีความรู้ขึ้นมาก
ครูปืนครับอยากให้ครูช่วยเล่าย้อนให้ฟังถึงชีวิตวัยเด็กให้ฟังหน่อยดีครับ
วัยวัยเด็กนั้นเราก็มีปัญหาพอสมควรคือปัญหาแรกก็คือปัญหาด้านครอบครัวคือพ่อแม่เราแยกทางกัน
ครับ
แล้วนี่ปัญหาก็คือเรา ติดเพื่อน
อืม
ไม่ชอบอยู่บ้านผมเคยออกจากบ้านมาเร่ร่อน
อืม
ตั้งแต่อายุสิบห้า
โอ้
สิบห้าจนถึง
ครับ
สิบเก้า
อะไรครับที่ทำให้ครูปืนครับตัดสินใจมาทำงานเกี่ยวกับเด็กเร่ร่อนหรือเด็กด้อยโอกาสเนี่ยครับ
เราเคยผ่านตรงนี้มาด้วยและอีกอย่างหนึ่งตอนนั้นผมไปฝึกงานที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
เสร็จปุ๊บปีสุดท้ายกำลังจะจบพอดีที่กศนเขารับสมัครครูสอนเด็กเร่ร่อนพอดี
อืม
ผมก็จะจบคือไม่อยากใช้ตังค์พ่อแม่คืออยากใช้อยากมีเงินเดือนเป็นของตัวเอง
ครับ
ผมก็เลยมาสมัครเป็นครูสอนเด็กเร่ร่อน
เอ้าปืนมาทำอะไรที่นี่
อ๋อพอดีผมเห็นเขาติดประกาศรับสมัครครูสอนเด็กเร่ร่อนผมกำลังจะสมัครอยู่พอดี
ก็ดีนะพอดีผมรู้ข่าวมาว่าตำแหน่งเนี้ยเขาขาดกันเยอะเหมือนกัน
อืมแล้วผมจะสอบได้ไหมนี่
ไม่ลองไม่รู้ว่าแต่ทำไมถึงมาสอบในตำแหน่งนี้ล่ะ
มันมันมันดีตรงนึงนะที่แบบ ผมเคยผ่านมาตรงนี้เราเคยผ่านตรงนี้มาเกือบจะหลุดวงจรเกือบจะเป็นเด็กเร่ร่อนแบบเต็มตัวแต่เราก็ออกมาแบบฉาบฉวยสักสี่ห้าปีแต่เราก็กลับไปได้และนี่แหละครับเป็นแรงบันดาลใจเผื่อเราไปทำงานกับเด็กเรารู้อยู่แล้วว่าปัญหานี้เป็นยังไงเราก็สามารถ ช่วยเขาได้บอกเขาได้ว่าเรื่องนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้อนาคตจะเป็นอย่างนี้เราจะเอาตัวเรานี่แหละครับเป็นคนพูดถ่ายทอดให้เขาฟังจากชีวิตจริงที่เราเคยประสบมาเคยเป็นมาอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะเออเห็นแบบเออครูก็ยังมาคุยกับเราเลยครูก็เคยเป็นมาอย่างนี้ครูทำไมกลับมาดีได้แล้วทำไมเราถึงจะกลับมาดีไม่ได้ มันก็น่าจะมีสักคนดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยไม่มองอะไรเลยแล้วไม่ดูปัญหาเหล่านี้เลยอย่างเงี้ยครับ
ด้วยประสบการณ์ของชีวิตช่วงหนึ่งที่ไม่แตกต่างจากเด็กเร่ร่อนเท่าใดนักทำให้ครูพีระวิชญ์ คำภิระหรือครูปืนเข้าใจและพร้อมที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสเหล่านั้นด้วยความตั้งใจ แต่เพียงก้าวแรกที่ต้องเดินกลับไม่ใช่อย่างที่ตั้งใจไว้ เมื่อสิ่งที่ต้องทำไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด ครูปืนครับ ตอนที่ครูปืนลงพื้นที่ไปสอนเด็กเร่ร่อนครั้งแรกๆอะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
ครั้งแรกนะครับตอนนั้นผมก็เรียนจบใหม่พอดีพี่เราก็ลงไปในตลาด
ฮะ
จุดตรงนั้นเด็กมันจะอยู่ในตลาดตลาดเทศบาลสองเขาเรียก
ครับ
เข้าไปครั้งแรกไปเห็นแล้วตกใจเลยพี่
ทำไมฮะ
เด็กยี่สิบคนทั้งผู้หญิงและผู้ชายอายุยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าดมกาวเล่นไพ่กลางตลาดกลางวันแสกๆประมาณที่ผมลงไปน่าจะเป็นสี่โมงเช้าแล้วแม่ค้าอะไรอยู่ในตลาดก็มองกันปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ผมเห็นแล้ว เฮ้ย นี่เหลือที่ผมจะมาทำงาน
อ้าวครูปืนเป็นไงบ้างลงพื้นที่ครั้งแรก
แย่ครับแย่ ผม ไม่คิดเลยว่าพื้นที่จังหวัดอุดรเราเนี่ยจะมีเด็กดมกาวตอนกลางวัน
นั่นแหละครูปืน เขาจะต้องมีครูมาช่วยนำทางให้เด็กแหละ
แล้วแล้วผมต้องทำไง
ครูก็ใช้ประสบการณ์ ตอนครูปืนเป็นเด็กๆมาลองสอนเด็กพวกนี้ดู
ผมก็ไปทุกวันผมก็เอากีตาร์ผมไปทุกวัน ไปเล่นมันก็เริ่มเข้ามาจนถึงสามเดือน
อืม
สามเดือนเนี่ยผมก็ดูแลเรื่อง เผื่อมันมีบาดแผลผมก็เอากระเป๋ายาไปด้วยหลังจากสนิทกันอะไรแล้วเราก็มีศูนย์เราก็พาเข้าไปที่กศน
ฮะ
แต่ บริบทอีกอย่างหนึ่งนะของหน่วยงานราชการ
ครับ
เด็กกลุ่มนี้เรารู้อยู่แล้วเขาเป็นลักขโมยมีปัญหาอะไรต่างๆแต่เราเข้าใจ
อืม ฮะ
เข้าไปแล้วก็มีที่พักให้อยู่ในนั้นแต่มันนานวันเข้าคนรอบข้างคือของหายก็ว่าเด็กเรา
อ๋อฮะ
หรือว่ามีอะไรปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ว่าเด็กเราคือบางครั้งมันอาจจะเป็นเด็กเราจริงก็ได้หรือ
อืม อาจจะไม่ใช่
เป็นเด็กกลุ่มอื่นก็ได้แต่เขาจะเหมาเป็นเด็กเราก็เลยได้ออกจากที่นั่นมาอยู่วัดผมมาตั้งศูนย์อยู่ที่นี่ศูนย์เล็กๆอยู่ตึกนี่แหละครับใกล้ๆ
อืม ครับ และทุกวันนี้ครับวิธีการทำงานของครูอะทำกันยังไงครับทำกี่คน
ขณะนี้เราก็จะมีครูกันอยู่ที่ศูนย์นี้ก็ห้าคนเป็นครูผู้หญิงสองคนครูครูผู้ชายสามคน
จะมีการแบ่งหน้าที่กันทำงานไหมฮะ
คือการทำงานนี่เราก็จะไปเป็นทีมไปด้วยกันอ่าอันนี้เตรียมอุปกรณ์นี้เตรียมของขวัญนี้เตรียมนี้เตรียมของขวัญไปด้วยอุปกรณ์ไปด้วยเราไปทำกิจกรรมครูคนนี้ก็มีบทบาทหน้าที่นี้ผมจะไปเดินเดินดูในชุมชนแล้วผมจะคุยกับคนเฒ่าคนแก่
ฮะ
แล้วครูอีก สามสี่ คนเขาจะทำเด็กกิจกรรมเมื่อก่อนผมทำมาก็เดี๋ยวนี้ก็ให้น้องๆพี่ๆเขาทำแต่ผมจะไป
ฮะ
คุยกับชุมชนว่า
ครับ
มีอะไรชุมชนเราเป็นยังไงเผื่อช่วยอะไรได้ก็ช่วย
การทำงานของเรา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 พยายามทำงานเป็นทีมนะครับ อย่างกับครูปืนเราก็ทำงานเป็นทีมเราจะมาปรึกษากันตลอดว่าการที่เราจะลงเคสเด็กเร่ร่อนกลุ่มนี้ เราจะเข้าช่วงไหนเราจะไปเวลาใด เพราะว่าเราต้องดูว่าเด็ก ที่เราจะไปเจอเขาอยู่จุดไหนเราต้องมาปรึกษากันนะครับเราก็ต้องทำงานเป็นทีมคุยกันครับ
ปัญหาทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นี้เป็นเป็น เรียกปัญหาประจำนะฮะ
เป็นเรื่องปกติมากเลย
ครับ
เรื่องนี้แล้วเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเดียวกันด้วย
ครับ
แต่มันอยู่คนละละแก๊งแต่รู้จักกันหมด
อืม ฮะ
แต่วันนี้สมมติวันนี้คนนี้โดนฟัน แต่โดนอาจจะโดนคนละเรื่องเพราะว่ามันมีกลุ่มผู้หญิงด้วย
อืม
แล้วก็มีกลุ่มผู้ชายเดี๋ยวก็ว่าอันนี้แฟนเราแฟนเราไปคุยกันนิดหน่อยก็ว่า
อืม
ชอบคนนี้แล้วก็คือผู้ชายมันใจร้อนอยู่แล้ว
ปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นกับเด็กกลุ่มเนี้ยครับคืออะไรครับ
ปัญหาเนาะหนึ่งละความคึกคะนองสองละแอลกอฮอล์
อืม
ถ้าดื่มเหล้าลงไป
ครับ
หรือมากกว่านั้นหรืออย่างอื่นอาจจะเป็นกาวหรืออาจจะเป็นยาบ้า
ครับ
มายิ่งจะหนักปกติถ้าไม่เมาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเมามาแล้วจะมีคอมเมนต์กัน
แล้วครูปืนมีวิธีเข้าไปแก้ปัญหาเหล่านี้ที่เกิดขึ้นกับลูกศิษย์ยังไงครับ
แก้ปัญหาหนึ่งเนาะช่วงนี้ถ้าเมาอยู่เราก็ยังยังไม่พูด
อืม
ถ้าวันไหนหายเมาเราหรือวันนั้นเราจะคุยกับคนที่มีสติอยู่บ้างจะคุยว่าเหตุการณ์เป็นยังไงเป็นยังไง
อืม
แล้วครูก็จะเข้าไปหาคนที่มาทำร้ายว่าเป็นไงเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้เขารู้จักครูอยู่แล้ว
ครับ
รู้จักกันอยู่แล้วเขาก็จะให้เกียรติครูว่าครูมาครูมีปัญหาอะไรครูอยากถามเรื่องอะไรเขาก็จะพูดมาให้ฟังเราจะไม่ถามรวมเราจะถามคนนี้คนที่มีปัญหากับคนที่โดนปัญหาอะไรนี้เราจะถามทุกคนแล้วก็ถามคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเสร็จปุ๊บเรารู้ปัญหาเราทราบปัญหาแล้วเราค่อยเคลียร์ให้เขาตอนที่เขาเลิกเมาแล้ว
อืม
อยากเห็นภาคีเครือข่ายที่ร่วมกันทำงานเพื่อเด็กอาจจะเป็นหลายๆด้านเรื่องด้านสุขภาพก็ตามด้านการศึกษาด้าน ทุกด้านทุกอย่างคือให้เครือข่ายร่วมมือกันช่วย ดูแลเด็กร่วมกันไม่อยากให้เขาเป็นปัญหาสังคมไม่อยากให้เขา เร่ร่อนจนกลายเป็นผู้ใหญ่เร่ร่อนต่อไปในอนาคตนะครับ
ปัญหาเด็กเร่ร่อนกับเด็กด้อยโอกาสอะมีเคสแรงๆหนักๆที่ครูต้องลงไปแก้ปัญหาบ้างไหมครับ
มีเคสหนึ่งเนาะของเด็กของเรานี่แหละเมื่อก่อนเขาเป็นเด็กเร่ร่อน
ครับ
เขาอยู่ที่ภูเก็ตแต่เขาก็ไม่ไม่มีพ่อแม่เนาะเขาถูกให้คนคนเอามาเลี้ยง
ครับ
แต่พอดีเขาไปถูกลักพาตัวมาเขาเป็นเด็กปกตินี่แหละแล้วนี่เขาไปโดนฉีดยา
ครับ
ฉีดยาขา
ครับ
ทำให้ขาลีบขาลีบเสร็จปุ๊บเขาให้ไปขอทาน
ครูปืนเข้าไปช่วยเขายังไงฮะ
เด็กก็อยู่กับเราไปเรื่อยอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ทันเนี่ยอยู่ไปเรื่อยเราก็มองว่าตรงนี้ไม่เหมาะกับเด็กแล้วที่ศูนย์นี้
ครับ มาถึงที่ศูนย์ใช่ไหมครับ
ครับอยู่ที่ศูนย์
อืม
คือเดี๋ยวก็มีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้และอีกอย่างหนึ่งเขาน่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้
ครับ
เราก็เลยไปสานกับสมาคมคนพิการ
คือที่เนี่ย
มหานายกครับใช่มาที่นี่ว่าเรามีเด็กคนหนึ่งอยากให้เขามาฝึกงานอยากให้มาอยู่ที่นี่
ครับ อืม
โบก็มาอยู่นี่ก็มาฝึกอาชีพทำนั่นทำนี่หลังจากนั้นเขาก็ขายลอตเตอรี่
อืม
เขาก็เข็นรถที่เขาได้มาไปขายลอตเตอรี่ก็มาอยู่นี่เขาก็มีอาชีพมีเงินมีอะไรเพิ่มขึ้น
รู้สึกว่าตัวเองนี่ต้อยต่ำ ใครเห็นก็รังเกียจ ใครเห็นก็อยาก ไล่ออกจากทำมองที่เขาอยู่ ก็ผ่านชีวิตที่ เกือบจะฆ่าตัวหลายครั้งแล้วครับ ผมฆ่าฆ่าตัวตายครับ แต่ก็มีครูแกให้กำลังใจ ให้คำแนะนำ กันแล้วก็มีชีวิตมีหัวใจสู้ขึ้นมาครับ
สำหรับเด็กเร่ร่อนนี้เราก็จะเป็นผู้ประสานภาคีเครือข่ายในการได้ช่วยเหลือพวกเรานะในการที่จะช่วยฟื้นฟูชีวิตของเขาฟื้นฟูทั้งอาชีพทั้งจิตใจแล้วก็ สอนให้เขาเข้าสังคมให้อยู่ร่วมกับสังคมอย่างเป็นสุขได้
เมื่อการทำงานตรงนี้ลำบากผลตอบแทนหรือรายได้ก็ไม่ค่อยพอเพียงเลยครับทำไมครูยังเลือกทำงานตรงนี้ครับ
คือช่วงแรกที่ผมจบมาผมก็ทำงานอย่างนี้ปกติทำไปเรื่อยถึงระยะหนึ่งเรามีครอบครัว เรามีแฟนเรามีลูกอะไรเนี้ยเราก็เริ่มคิดแล้วเอ๊ะทำไมเราทำงานเพื่อเพื่อเด็กเพื่อสังคมเพื่อสังคมแล้วเราลืมมองย้อนหลังไปดูครอบครัวของเรา
อืม
ผมเลยเอ๊ะเมื่อก่อนเราก็เคยผ่านจุดตรงนี้มาเคยออกมาเล่ร่อนเคยมาอย่างนี้เราไม่อยากให้ไปเป็นกับลูกเราปัญหา
อืมก็เลยก็เลยหาวิธีแก้ปัญหา
ผมก็เลยไปสอบบรรจุเป็นครูของกศน
อืมครับ
เงินเดือนก็เพิ่มด้วยแล้วเราสามารถเอาเงินตรงนี้แหละไปช่วยเด็กได้ด้วยถึงเราเป็นตำแหน่งอื่นแต่เราก็สามารถมาดูเด็กเร่ร่อนตรงนี้ได้เหมือนเดิมแล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะมีเวลาให้กับครอบครัวด้วย
อืม อืม
คือเราไม่ทิ้งครอบครัวไม่ใช่ว่าทำเพื่อคนอื่นแต่เราไม่ดูคนข้างๆ เด็กแต่ละคนนะครับมันไม่แตกต่างกันหรอกครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเร่ร่อนหรือเด็กที่มีครอบครัวหรืออะไรทุกคนต้องการความความรัก ความสุขแล้วโอกาสสิ่งที่สำคัญคือโอกาสเด็กบางคนพลาดมาเขาก็อยากได้โอกาสโอกาสเราสามารถให้เขาได้ตลอดนะครับแต่ถ้าวันไหนเขาไม่ได้โอกาสปุ๊บนั่นแหละครับคือเขาจะผิดหวังและเสียใจมากคือ โอกาสนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เขามีโอกาสที่จะดีขึ้นไปข้างหน้าได้ไม่ว่าจะเป็นลูกผมครอบครัวผมหรือว่าครอบครัวเด็กทุกคนต้องการโอกาสกำลังใจ และความรักครับผม
การทำงานของครูเพื่อเด็กเร่ร่อนและเด็กด้อยโอกาสนะครับเสมือนภารกิจกู้คืนชีวิตให้กับพวกเขาเหล่านั้นให้ได้กลับมาเป็นคนดีและพร้อมที่จะช่วยเหลือสังคมและตัวเองต่อไปครับหากคุณครูยังมีหัวใจที่ไม่ท้อและพร้อมที่จะต่อสู้ไปกับทุกปัญหากับพวกเขานะครับผมเชื่อว่าครับอนาคตอันสดใสของพวกเขาเหล่านั้นจะต้องกลับคืนมาอย่างแน่นอนครับ ช่วงหน้ายังมีคนไทยใจดีรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
คนไทยใจดี
ปตทสผ.ร่วมส่งเสริมแหล่งเรียนรู้เรือหลวงไทยใต้ท้องทะเลให้เป็นแบบอย่างที่ดีของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ วันที่ สิบแปด มิถุนายนของทุกปีมีความสำคัญกับชาวเกาะเต่าเป็นอย่างยิ่งเพราะตรงกับวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จเยี่ยมประสบนิกรที่เกาะแห่งนี้ดังนั้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทยและปลูกฝังให้เยาวชนทราบถึงประวัติความเป็นมาที่ทรงคุณค่าในท้องถิ่นของตนองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเต่าชุมชนชาวเกาะเต่าจึงจัดโครงการน้อมรำลึกเสด็จประพาสเกาะเต่าซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีและในวันเดียวกันปตทสผ.ร่วมกับชุมชนเกาะเต่าเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งปีการวางเรือหลวงสัตกูดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ใต้ท้องทะเลและเป็นแหล่งดำน้ำสวยงามติดอันดับโลกแห่งใหม่ที่ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยค่ะ
ตั้งแต่เราเราวางเรือสัตกูดนะครับก็วันนี้ก็ครบปีแล้วนะครับ ก็ผลตอบรับดีมากเลยครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเกาะทุกบริษัทดำน้ำจะจะมีโปรแกรมดำน้ำที่จะพานักท่องเที่ยวไปที่เรือสัตกูดก่อนการดำน้ำเขาจะมีการอธิบายประวัติความเป็นมาของของเรือหลวงลำนี้เป็นยังไงเขาก็ยิ่งยิ่งยิ่งมีความสนใจมากขึ้นที่จะไปไปเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์
ผมคิดว่านี่เป็นเป็นประวัติศาสตร์ที่ต้อง ต้องจารึกแล้วก็ต้องเรียนรู้ ก็กลายเป็นทวีคูณในเรื่องของการท่องเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์ในเชิงของธรรมชาติในเชิงของประวัติศาสตร์มารวมกันไปหมด ถามดูว่าดีใจไหมดีใจมากครับ
ร่วมพัฒนาแหล่งเรียนรู้เรือหลวงไทยใต้ท้องทะเลให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และเชิงประวัติศาสตร์อันน่าภาคภูมิใจโดยปตทสผ.
อยากเห็นภาคีเครือข่ายที่ร่วมกันทำงานเพื่อเด็กช่วยดูแลเด็กร่วมกันไม่อยากให้เขาเป็นปัญหาสังคมไม่อยากให้เขาเร่ร่อนจนกลายเป็นผู้ใหญ่เร่ร่อนต่อไปในอนาคต